สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการแสงแห่งศรัทธาพาคุณผู้ชมมาที่วัดแม่ใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับชื่อว่าวัดป้อมวิเชียรอยู่ที่สมุทรสาครท่าเรือมหาชัยนี่เองนะครับโอ้โหใครผ่านไปผ่านมาเมืองสมุทรสาครเนี่ยก็คงจะเห็นนะครับวัดอะไรก็ไม่รู้ใหญ่โตมโหฬารสถานที่ก็กว้างขวางนั่นดูโอ้โหพระอุโบสถจตุรมุขนะครับต้องเรียกพระอุโบสถเพราะว่าที่เนี่ยเป็นวัดหลวงด้วยครับแต่แหมเห็นวัดใหญ่โตสิ่งก่อสร้างก็มโหฬารแบบนี้ คงจะใช้งบประมาณการก่อสร้างเยอะเอาพูดง่ายๆวัดรวยก็แล้วกันนะครับแต่จะมีใครสักคนรู้บ้างไหมครับว่าจริงๆแล้ววัดป้อมวิเชียรนี่เขาไม่ได้รวยอะไรเลยนะครับแหมเรื่องราวมันเป็นมาเป็นไปอย่างไรเนี่ยนะครับคราวที่แล้วได้กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสพูดคุยกันถึงความเป็นมาของวัดป้อมวิเชียรแล้วแต่ก็ยังคุยไม่จบนะครับวันนี้ก็มาคุยกันต่อแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งถึงเรื่องของกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อพระศาสนาต่อพุทธศาสนิกชนต่อการศึกษาของพระสงฆ์องค์เณรทั้งหลายของวัดป้อมวิเชียรแห่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกราบนมัสการเพื่อที่จะพูดคุยกับ ท่านเจ้าคุณพระ ปริยัติกิจโกศลท่านเจ้าอาวาสวัดป้อมวิเชียรสมุทรสาครกันครับ ท่านผู้ชมครับย้อนหลังไปเมื่อสักสามสิบกว่าปีแล้วนะครับหลวงพ่อครับตอนนั้นหลวงพ่อก็ยังเป็นพระหนุ่มอยู่
อ่า ใช่
แล้วก็ วันดีคืนดีเห็นเห็นคนที่เขาเรียกว่ามหามหากฤษ
ใช่
จะมาที่เมือง
เข้าเมือง
สมุทรสาครของเราเนี่ย
ใช่
แล้วก็คนก็แห่แหนกันมานั่งเข้าแถวเหมือนสมัยนี้เขาเรียกว่ารับเสด็จ
ใช่
แล้วพระที่ท่านชื่อมหากฤษท่านก็เดินก้าวขึ้นมาจากเรือมีคนกางร่ม
โอ้โหมีความสง่า
ประทับใจ
ประทับใจ
อยากเรียนหนังสือบ้างละทีนี้
อยากเรียนมากเลย
คิดว่าตอนนั้นยังเป็นฆราวาส
อืม
ถ้าเรา
อ่าตอนนั้นเป็นเด็กอยู่
ยังเป็นเด็กอยู่คิดว่าถ้าโตขึ้นนะ
<laughs> อ่า
เราได้บวชเรียน
ใช่
นะแล้วก็ได้มีวิชาความรู้แบบนี้
อืมอืม
เราก็เป็นมหาได้เหมือนกัน
ใช่
เป็นความฝันอันสูงสุดเลย
เป็นฝันสูงสุดเลย
ในที่สุดก็ได้บวชจริงๆ
ได้บวช
ได้บวชจริงๆปรากฏว่าบวชเข้ามาปุ๊บก็ได้ช่วยพระเดชพระคุณหลวงหลวงพ่อเจ้าวาดองค์เก่านี้เลื่อยไม้เลย
เลย มันไม่ใช่แล้ว
วัดก็พังก็ผุ
ใช่
ต้องช่วยกันสร้างกุฏิก่อนไอ้เรื่องเรียนยังไม่ต้องพูด
ใช่
จนจะสึกจนจะสึกเลย
เออ เออเออวัดเก่าที่ที่ที่พูดเมื่อกี้นะ
ครับ
ก็ยังถ่ายภาพไว้มีมีอยู่อยู่
อ๋อครับก็ยังมีเดี๋ยวเราดูภาพกัน
ที่ที่ที่ในกุฏินะ
ครับก็
จะถ่ายเก็บไว้หมดเลย
ก็ปรากฏว่า
อืม
ก็หลังจากช่วยสร้างกุฏิแล้วเห็นดูท่าว่าเอ๊ะอยู่ไปก็ไม่ได้เรียน
อืม
ก็จะสึกแต่ว่าก่อนสึกก็ท่านก็ไปเดินธุดงค์ก่อน
ใช่ใช่
กลับมาความคิดเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนนะ
เพราะว่าการเดินธุดงค์เนี่ยเห็นว่า
เปลี่ยน
เหมือนกับว่าเราได้เจริญจิตตภาวนา อยู่ตลอดเวลา
ถูกต้อง
เจริญจิตตภาวนาเนี่ย
ถูกต้อง
ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
หลวงพ่อเห็นหลวงพ่อเคยเล่าให้ฟังว่าสวด
เออ เออ
กรณียเมตตาสูตร
อันนั้นอันนั้นสวดนะ
ครับ
พอเราจะเริ่มภาวนาเนี่ยนะก็
ครับ
ก็หมายความว่า เขาเรียกถ้าถ้าพูดถึง ความรู้ตอนนี้นะ
ครับ
มันมันก็รู้แล้วว่า กรรมฐาน
ครับ
กรรมฐานก็คือเป็นที่ตั้งแห่งเป็นฐานสำคัญก่อนที่จะขึ้นไปวิปัสสนา
โอ้ครับ
เป็นฐานของสมาธิ
ครับ
แล้วการเจริญพระพุทธมนต์หรือสวดมนต์เนี่ยมันเป็นกุศโลบาย
ครับ
ในการจะเริ่มต้นที่จะทำกรรมฐาน
โอ้สมาธิก็เกิดได้
อ่า ได้อ่ะ
การสวดมนต์เนี่ยนะ
อ่า ฮะ
แม้กระทั่งในขณะเดิน
ได้อ่ะ
ไม่จำเป็นว่าแหมจะต้องมานั่งหลับตาอย่างนี้
เออได้ เมื่อเมื่อจิตทุกคนเนี่ยเข้าถึงความสงบแล้ว
ครับ ครับ
กรรมฐานก็คือเป็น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 การบังคับจิต
ครับ
บังคับจิตว่า ทำไงถึงจะให้นิ่ง
ครับ
จิตของเราเนี่ยถามว่า ความไวเนี่ยมันเร็วกว่าโทรศัพท์ที่เราใช้อยู่อีกนะ
โอ้ ไอ้ที่แบบ
เราจะโทรไปต่างประเทศเนี่ยนะ
จะกด ครับ
แป๊บเดียวถึงต่างประเทศนะแต่จิตนี่เร็วกว่าอีกเป็นพันเป็นหมื่นเท่าเลย
ครับ โอ้ครับ
แป๊บเดียวถึงเลย
ครับ เรานึกถึงปุ๊บมันก็ถึงปั๊บ
ถึงถึงปั๊บเลย
โอ้
เนี่ยเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นทำยังไงถึงจะให้มันนิ่ง
ครับ
นี่แหละเรียกว่ากรรมฐาน
โอ้เป็นเช่นนั้น
ฐานเนี่ยเป็นฐานของวิปัสสนา
ครับโอ้
วิปัสสนาคือตามรู้
ครับ
ตามลุกทุกอิริยาบถ
คือตอนนั้นเนี่ยตอนที่ออกไปเดินธุดงค์ก็ไม่ได้คิดอะไรแบบนี้
ไม่ได้คิดอะไม่ได้คิดหรอก
แต่ว่าสิ่งที่ปฏิบัติไปนั้น
อ่ามันจะรู้ไปเอง
กลับกลับกลายเป็นกรรมฐาน
<laughs> ใช่ เราจะมารู้เองไง
กลับมาก็เปลี่ยนความคิดแล้วไอ้ที่ว่าจะสึกจะเสกอะไรนะ
อ่า ใช่
ก็อยากจะช่วยเพื่อนสหธรรมิกด้วยการ
อ่า
ช่วยเหลือคนที่เขาอยู่วัดวารามร่วมกัน
ทีนี้มันก็เริ่มเริ่ม มา เพลิดเพลินในการเรียนการสอน
ครับ
อ่า ไอเรียนเนี่ยเราก็ไม่ได้เรียนแล้วสอน
ครับ
สนุกเรื่องการสอน
ครับ
คืออยากเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้อะไร
ครับ
กับใครก็ไม่ใช่ไม่ไม่เทียบเท่ากับให้ธรรม
โอ้ครับ
ให้ธรรมะเนี่ยนะ
ครับ
เนี่ยมันเกิดศรัทธาไปเลย
ครับ
คืออานิสงส์มหาศาลเราจะต้องสอน
ครับ
เราถึงจะได้บุญเยอะๆสอนสามวัดเลยตอนนั้น
เออเป็นอย่างนั้น ครับ
เออสอนสามวัดเลย
สอนอะไรครับตอนนั้น
สอนนักธรรม
นักธรรมเลย
เออนักธรรมอ่าสอนวัดป้อมแล้วก็ไปสอนวัดสิริมงคล
ครับ
แล้วก็ไปสอนวัดชัยมงคล
ครับอ๋อ
เออหมุนเวียนอยู่อย่างนี้
ครับ
สามสามวัดเลย
การเดินทางก็ค่อนข้างยากลำบากแต่ก็ก็ยินดีที่จะไป
ยากครับ อ่าไปอย่างนี้ก็ไปลงเรือที่ตลาด
ครับ
ไปวัดสิริมงคล
ครับ
เขาเรียกเรือเรือบริษัทสุพรรณ
อ๋อครับ
ก็นั่งเรือแล้วก็ไป
สมัยก่อนเนี่ยนะพระเณรเนี่ยบวชเข้ามาก็ไม่ไม่ใช่ว่าจะได้เรียนเหมือนกันนะ
ไม่ใช่มัน
ก็คนสอนไม่มี
โอ้มันไม่มีไม่มีใครรู้อ่ะ
ตำรับตำราก็หายาก ครับ
เออมีหนังสืออยู่สองเล่มเงี้ยแค่นั้นแหละ
อ๋อครับ
เออแล้วต้องค้นเอาเอง
ครับ
ถาม ถามหลวงพ่อหลวงพ่อก็ไม่รู้หลวงพ่อก็ไม่ได้เรียนเหมือนกัน
ครับหลวงพ่อก็ท่านก็มีภาระท่านว่าท่านจะต้องสร้างกุฏิสร้างอะไรต่ออะไร
เออ เออพอ หลวงพ่อหลวงพ่อเนี่ยท่านเรียนท่านเรียนไง
ครับ
ท่านจึงรู้
โอ้ครับ
ท่านจึงรู้ท่านเป็นมหาปริญญา
ครับโอ
หลวงพ่อเนี่ยนะ
้
ทีนี้ก็ อยู่พออายุมากขึ้น พรรษามากขึ้นความทบทวนมาเนี่ย ตกลงว่าชีวิตการเป็นพระเราเนี่ย ที่มีความสุขจริงๆนะ
ครับ
มีแค่เก้าสิบเก้าวันเอง
เก้าสิบเก้าวันที่ตอนที่ไปธุดงค์
ไปทุกใช่
นอกนั้นรู้สึกว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้
ความสุขที่แท้จริง
ครับ
ตรงนั้นจะ ความสุขที่บริสุทธิ์แล้วก็สงบสบาย
ครับ
พอกลับมา ภาระหน้าที่
ครับ
ถามว่าเป็นพระเราจะต้องมาใส่ไม้มาก่อสร้างมาอะไร มันก็ไม่แตกต่างกับกรรมกร
โอ้ครับ
เท่านั้นเอง
อืม
แต่ว่าเราต้องทำด้วยความศรัทธานะ
ครับ
ศรัทธา ทำยังไงถึงจะให้โยมเข้าใจว่า วัดเนี่ยไม่ใช่ของพระ
อืมครับ
เออทำยังไง โยมยังเข้าใจว่าวัดนี่ วัดของพระ
ครับ
โยมเข้าใจผิดจะต้องทำให้โยมรู้ให้ได้ว่า วัดนี่มันของโยมนะ
ครับ
พระมีหน้าที่ดูแล
ครับ
ดูแลแล้วก็พักพิงอาศัย ชั่วคราวเท่านั้นเอง
ครับ
แล้วก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันไป วัดก็อยู่ยังอยู่คงที่
ครับ
อืม ตายไปย้ายไปสึกไป
ครับ
นั่นคือนั่นนั่น
เจ้าอาวาสเปลี่ยนไปกี่องค์แล้วก็ไม่รู้
วัดก็ยังอยู่
ครับ
คือโยม
คนเขาก็จำไม่ได้เจ้าอาวาสองค์แรกชื่ออะไรยังไงก็ไม่รู้เรื่องแล้ว
เอาไปไหนก็ เอาไปไหนก็ไม่ได้
ครับ
ทีนี้พอเราพอ เพื่อนเป็นฆราวาสที่เคยเป็นฆราวาส สนิทสนมกันเราก็ นั่งคุยกัน
ครับ
ก็ปรารภ แต่มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเพื่อนเพื่อนหมายถึงเพื่อนที่เป็นฆราวาสนะ
ครับ
เมื่อก่อนนี้ก็บวชด้วยกันแล้วก็สึกไป ก็คุยเรื่องนี้ แต่ความที่ว่าเราอยากเป็นมหานี่แหละ
ครับ
เออแต่เขา พูดมาประโยคว่าหลวงพี่ ผมว่าไม่จำเป็น
เออ
อ่า เพราะว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นมหาหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่เพราะว่าสำคัญอยู่ว่าเมื่อบวชแล้วเนี่ย เราทำหน้าที่ในการบวช จริงหรือเปล่าเท่านั้นเอง
อืม
นี่กลับมาคิดเลยอ่ะ
ครับ
กลับมาคิดเลยแค่ประโยคเนี่ยกลับมาคิดเลยเออจริงๆนะ เขาบอกว่า แค่นักธรรมเนี่ย ขอให้ เอาจริงๆเถอะ
ครับ
เป็นมหาปริญญาห้าปริญญาหกปริญญาเจ็ดปริญญาแปดปริญญาเก้า
ครับ
แต่ไม่สนใจเรื่องศาสนา
ครับ
ไม่มีประโยชน์อะไร
อ๋อ
กลับไปนอนคิดหลายวันนะ
เราไม่เคยคิดในแง่มุมนี้
ใช่
มองแต่ว่า เอ๊ะ ทำยังไงจะได้เป็นมหา
ใช่ ใช่
มีคนมากางร่มต้อนรับ
ไม่ต้องคิด
ครับ
อาอาจารย์ พยอมเป็นมหาเปล่า
โอ้ นั่นน่ะสิครับ หลวงพ่อพยอมนะ เออ
ไม่ได้เป็นมหาอะ
ครับ
แต่ท่านจริงจัง
ก็สร้างประโยชน์ได้เยอะมากครับ
ใช่ไหม เออตรงนี้เราก็เลยมาเปรียบเทียบเออ เอาไปเป็นไร เรามีความรู้น้อย
ครับ
แค่นั่งทำเอก
ครับ
แต่ใจมันก็ยังยึดเรื่องมหาอยู่นะนะ
ครับ
อนาคตถ้าเรายังอยู่ ยังอยู่เรื่อยๆไปเนี่ยเราจะต้องพยายามขอหลวงพ่อให้ได้
ครับ
ขอเปิดบาลี
อ๋อ
เพื่อจะสร้างพระสร้างเรียนให้มีความรู้เรื่องพระไตรปิฎก
ครับ อ๋อ ครับ
ใช่ไหม
ถึงตัวเราจะไม่ได้เป็นมหาก็เถอะ
ใช่
อ๋อ ครับ
อืม
ทีนี้มุ่งที่จะให้คนอื่นละ
ใช่
ครับ
ทีนี้เราก็เริ่มละเริ่ม เรียนมาบวชมา คือสร้างศรัทธาให้เขาเกิดในการบวช
ครับ
ให้เขาอยู่ไง
ครับ
ทุกคนก็จะถ้าถ้าถ้าบวชแล้วเนี่ยอยู่เฉยๆเดี๋ยวสึกหมด
อ๋อ ใช่ใช่
ต้องหาวิธีให้เขาเรียนนู่นเรียนนี่เรียนแล้วเราก็สอนเขาเอง
มีเป้าหมายด้วยเออ
อ่า
ครับ
อ่าอยากให้เรียนบาลี พอให้ท่องไวยากรณ์เนี่ย เหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้หายเลยหายวับไปกับตาเลยนักเรียน
เจ็ดสิบเจ็ดสิบหาย
ทีแรกก็คึกคักดี
ใช่เออ
พอเจอหลักสูตรตำรามยาก
ไอ้ที่เหลือสามสิบเนี่ยสมมติว่าเอาสิบองค์แล้วสามองค์
ครับ
เอาไอ้ที่สามองค์เนี่ย ไปด้วยตัวเองเลย
ครับ
ไปวัดชนะสงคราม
โอ้ครับ
ไปหาหลวงพ่อองค์ปัจจุบันนี่แหละ
ครับ
เราก็ยังเป็นพระ ไม่กี่พรรษาเท่าไหร่นะ
ครับ
อาศัยความกล้า
ครับ
กล้า ไปฝากท่าน
โอ้
ฝากท่าน
จริงๆถ้าวัดชนะสงครามก็ถือว่าเป็นพระผู้ใหญ่
ใช่
ครับก็คือเป็นพระถือว่าท่านอยู่ในส่วนของการปกครองอะไรอย่างเงี้ยนะพระผู้ใหญ่
เออ ใช่ใช่เออ ก็ สมัยนั้นฉันยังเป็นแค่ชั้น อ่า ชั้นเทศตอนนี้
ครับ
สมัยนั้นนะ
ก็ไปฝากเลย
ฝากเลย
ครับ
ไปฝากท่านนะ
ฝากลูกศิษย์เลย
เออ ท่านก็รับมันนะ
ท่านหลับโอ
ท่านก็อ่าท่านก็รับ
้ครับท่านก็เมตตานะ
รับก็ส่งทุกปี
ครับ
ส่งทุกปี เมื่อส่งไปเราก็ไปดูความเป็นอยู่ของพระองค์เทพแล้วเอ๊ะสู้สู้เราไม่ได้นะ
หมายความว่ายังไงครับ
อาหารการขบฉันลำบากฮะ
เอออยู่กรุงเทพนึกว่าจะสบาย
เราก็เอ้าจะต้มปลาทูไปมั่งเดือนละสองครั้ง
อ๋อครับ
เออ ปลาเค็มมั่งกะปิน้ำปลาเอาขึ้นรถไฟไป
อ๋ออยู่ทางนู้นไม่ได้ฉัน
ไป เอาไปเข้าครัว
<laughs> อยู่ทางนู้นไม่ได้ฉันเนาะมีก็เขาก็อาหารการกินก็อาจจะแบบอีกสไตล์หนึ่ง
เออ ก็ช่วยท่านมา ก็เลยรู้สึกความเออท่านก็ท่านก็รักเราอะนะ
ครับ
รักเราเราไปถึงเราก็ช่วยเช็ดกุฏิอะไรต่ออะไรท่านบ้างอะไรเงี้ยนะ
ครับ
อืม
เป็นกำลังใจ
ท่านเออ
อืม
ท่านเป็นพระผู้ใหญ่เราเป็นพระเด็กเราไปถึงเห็นอะไรเกะกะเราก็จัดให้เรียบร้อยในห้องท่านอะนะ
ครับ เอ่อ
เออเดือนนึงก็ไปสองครั้งบ้าง
ครับ
บางทีก็เดือนละครั้ง เพราะว่าเรามี เณรบ้างพระบ้างอยู่นั่น
ครับ
พอเรามีพระได้ ประโยคสามประโยคสี่
ครับ
มีหลายองค์แล้วเนี่ย
ครับ
ประโยคห้ากำลังจะสอบแล้วเนี่ย
ครับ
มีหลายองค์แล้วเราก็เลย ขึ้นไปหาหลวงพ่อเจ้าวาด
ครับ
หลวงพ่อครับ เราเปิดโรงเรียนบาลีกันดีไหมครับ
นี่แหละแผนการที่สั่งสมมานานวันนี้จะต้องสำลิดผลแน่นอน
เออ เออคิดว่า คิดว่า หลวงพ่อท่าน ท่านก็พูดท่านไม่ได้
ครับ
ไม่ได้ว่าอะไรนะ ไหวเหรอ
เออ พูดน้อย
ตีความหมายไม่